ว่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ หาสาระยืนยังเซ วันนี้มีเมนูเด็ดครับผม นี่ครับ อยู่กับลุงอยู่กับนันดีอยู่แล้วก็อยู่กับเมียแก นี่ครับ มีบรรยากาศรอบกองไฟครับผมโปรดติดตามครับ
ถ่ายว่า
เป็นเรื่องนี่แน่
นี่ครับ นี่ก็คือวัตถุดิบที่ได้ก็คือ
นึกว่า
เนื้อวัวนะครับนี่ บรรยากาศครับ
สด
หอมไม่หอมนะ
นี่
หอมเนี่ย
อยู่กับเชฟดีนันดีนะครับ กับลุงลุงเสิร์ชกับเมียนันดีซึ่งก็
เหรียญ
ฮะ
สีเหรียญสี
สีเรือนสีเรือน ไม่ใช่สีเรียนนะครับแต่สีเรียนเนี่ยคือมันมัน
เหรียญ
ภาษากลางก็สีเรือน
ตายนะ ตา
อ่า อันนี้คือวัตถุดิบนะครับ
อันนี้กระดูกอันนี้ดูกมัน
แล้วก็ อันนี้กระดูกมันคือใช้ไม่ได้
แต่แต่
แม่พันมัน
เนื้อมันแค่นี้
อันนี้คือเนื้อเนื้อล้วนเอา
แม่นะ
หลาย
อ่า
ให้
นะหลายนะ
อันนี้จะทำ
แม่นะ
นี่นะหลาย
ทำอะไร
ก้อย
แม่ก็ซอย
ทำก้อย
นี่มันมีนะนั่นมี
ทำก้อยหรือว่าทำลาบ
ลาบลาบแบบเหนือไม่ใช่ก้อย ถ้าก้อยมันก็เป็นตอนเป็นตอนอยู่นะมันเป็นตอนนะ
อันนี้ลาบเหนือลาบเหนือ
เออลาบเหนือสูตรสูตรไหน สูตรนั้นดี
เก็บไว้ก่อน
ส่วนนั้นดี
โอเคครับโปรดติดตามครับผม
ไว้ก่อนนะครับ
บอบอบอยังยังงูยัง
ไอ้ เหนียวเนาะ
อันนี้คือขั้นตอนถลกเอ็นออกนะครับ คือต้องต้องเอาเอ็นออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเวลาเราไปลาบหรือเราไปหั่นอย่างเงี้ยครับ มันจะยากเพราะว่าหนึ่ง
ยังมัน
หนึ่ง texture ในการเคี้ยวอย่างเงี้ยครับ มันมันมันจะลำบากเพราะว่ามันจะเหนียว
มันเหนียวมันเหนียว มันเหนียว
มันก็มันก็มันก็เชฟ
มันเหนียวมันเหนียว
อ๋อมันจะเหนียว
มันมันต้องเอาออกก่อน
อ๋อขั้นตอนแรกก็คือเอาอันนี้ออกใช่ไหมครับ
มันมันมันต้องมันต้อง
มันมันนี่มันอีปัก
เสียนออกเสียนออกเขาว่าเสียนออก
อ๋อเฉือนนี่ออกครับ
ปัก
เฉียนเสียนเอ็น
โปรดติดตามครับ
เออ
เดี๋ยว
นี่นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการไอ
ถั่วตัวนี้ช่วยดู
หั่น ถลกถลกเอ็นเส้นเอ็นหรือ
เอานี่ช่วยค่ายดู
ไอ
ที่มันเหนียวออก
อันนี้ออกนะครับ
นะบอกแล้วบอกแล้วมีน้ำน้ำเนาะ
texture ที่มันเหนียวๆนะครับเหมือนแบบเอาออก
ฮะ
อันนี้ครับตอน
นะบอกแล้วน้ำมีน้ำ
เราติดตามตอนต่อไปครับ
น้ำมีน้ำน้ำ
อ๋อ
อันนี้เป็นขั้นตอนลาบนะครับ ที่ทำการชำแหละหนังออกไปแล้ว เออชำแหละเอ็น ไม่ใช่หนังนะครับ โทษทีครับ อันนี้คือการชำแหละ
พอสาวนักร้องแล้วโจ
ชำแหละออกไปแล้ว
งานบุญนั่นเนี่ยข้าจะชวนตัวไปก็ไม่ชวนที่ดังตัวสาวนักร้องเลย
คือการ การลาบหรือการอันนี้ก็คือแบบว่าลาบแบบ
ข้าเอาดังไข่ดมนะ เออ
ไม่ได้ละเอียดเหมือนภาคอีสานครับ แบบว่า คือภาคอีสานอาจจะลาบอาจจะเป็นชิ้นเป็นอันนี้หน่อยแต่
หั่นหั่น หั่นเส้นหั่น
แต่ถ้าถ้าเป็นทางเหนือนี่ก็อาจจะ
ล้มนมนี่นะ
อ้าว
ลาบให้มันละเอียดเลยครับมันจะแตกต่างกันอยู่นี้
ไอ้นมเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรง texture ที่ที่
น้ำหอมก็เดี๋ยว
โอเคนะขาวนะ
การการการมีมิติต่อกัน แต่อันนี้ก็เป็นเป็นลุงนะครับ ลุงกำลังแชทอยู่ครับ คือแบบหาโซเชียลอ่า อันนี้คือลุง ลุงเสิร์ช
พอกับ
อันนี้ก็นี่ครับ
แค่มันพอกับ
แกก็ทำการดูดูแลพวกไอ้เนื้อที่เรามาย่างแล้วก็ไอ้
จะบุ้งนะ
อ่ะตายเตะราคาจบก็ได้เลยเนี่ย
หนัง หนังวัวด้วย อันนี้ส่วน ส่วน
เมียข้าครับ
เจืองก็เจืองก็
ฮะ
เฮ้ยตั้งเจืองก็
เชฟซิปเปอร์ดี
อ๋อเชฟซูเปอร์ดีนะครับอันนี้คือเชฟซูเปอร์ดี
เชฟ
นี่ครับเขาก็จะทำมือเก๋า
มือเก๋ามือเก๋าเขามือเก๋า เดี๋ยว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 วันหลังจะเชฟ
ในบ้านดอนใหม่
เชฟกับหลามตุนให้ดู
อ่าโอเคครับ
วันหลังก่อน
คอนเทนต์ต่อไปแกจะนำเสนอหลามตุ่นนะครับนี่คือเชฟดีครับอ่า
หลามตุน จะหลามตุนให้ดูแต่ว่า
อันนี้คือแกแกก็ทำการ เดี๋ยวมาดูวิธีการปรุงนะครับคอยติดตามครับ
เดี๋ยวบอสเราจะตั้งไว้
อันนี้ก็เป็นการต้มขี้เพียนะครับคือว่าเราไม่ต้องไปเทเทเทในหม้อไม่จำเป็นนะครับเทในหม้อหรือว่า
เนี่ย
เทลงไปในหม้อเลยอย่างเงี้ยครับไม่จำเป็นไม่ต้องเทผสมน้ำผสม อะไรเราไม่ต้องครับไม่จำเป็นแต่ เราเราเอาน้ำใส่หม้อแล้วเอาถุงเพียครับ ให้มาจุ่มจุ่มลงในหม้อนะครับ
ตุนให้มันร้อน
จุ่มให้มันร้อนมันอุ่น
แล้วก็ออกมา
ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรค
นี่ครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเนี่ยเราก็สุมไฟแบบบ้านๆครับ
ครับทำความร้อนไว้
ภาษาบ้านนอกพวกผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้อันนี้ก็สไตล์นี้
ครับทำความร้อนไว้
มาดูเชฟเขาจัดการไอ้ปรุงครับปรุงปรุงหั่นหั่นหั่นพวกก้อยหรือพวกเครื่องใน
เครื่องในเครื่องใน
เขาเอิ้นว่าภาษาชนบทดีถูกว่า
ภาษาชนบทคือแบบ จะเรียกก้อยนะครับเนี่ยคือเอาตามจริงผมก็ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงคือแต่
ภาษาภาคเหนือ
บ้านผม ภาษาภาคเหนือภาษาบ้านผมเขาก็จะจะเรียกจะเรียกคำว่าแบบเครื่องในที่มา
ชนบทมันเรียกอย่างนี้
ผสมผสานในในลาบอย่างนี้เขาจะเรียกก้อย
ภาษาของชนบทเขาจะเรียกก้อย
แต่มันจะมีสองสูตรนะครับคือว่าแบบอีกสูตรหนึ่งก็คือเอาไปลวกซะก่อน เอาไปลวกพอสะดุ้ง แล้วก็บางสูตรบางคนครับอยู่ที่คนครับมันมันไม่ผิดครับคือว่าแบบแล้วแต่คนคนชอบหรือคนที่อยาก รับประทานแบบไหนก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าคนชอบแบบ
เอาแบบดี
ไม่ดิบเลยไม่ดิบเลยก็ได้คือคุณก็เอาไปลวกแต่ถ้าคุณชอบไม่สุก คุณก็ไม่ต้องลวกเลยประมาณนี้ครับ
หั่นแบบนี้
เนี่ยครับคือนี่นี่คือการหั่น
หั่นแบบนี้เลย
หั่นแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับเดี๋ยวมารอมาติดตามการ ปรุงครับผม โปรดติดตามครับ อันนี้คือตำอะไรครับเชฟ
ตำกระเทียมกับมะแข่น
อ๋อ
ภาคข้าวเหนียวว่ามะแข่น
นี่ครับคือนี่คือการตำ ตำกระเทียมกับมะแข่นผสมกันนะครับ
มะแข่น
นี่ครับลักษณะหน้าตาเชฟ
ไม่รอแต่แล้วใจ
นั่นละไม่รอแต่เล้าใจครับผม
ดี แต่ว่าใจดี
นะครับผมคอยติดตามครับ อันนี้ครับนี่คือเตรียมเตรียมเครื่องปรุงเสร็จ
ต่อไป
เตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้อันนี้ก็
น้องมันเนี่ย
เดี๋ยวพร้อมจะผสมแล้ว
คือ จะทำการ
มาว่าแล้ว
มิก
เตรียม
คือการผสมผสมไอ
โทรศัพท์ข้าอยู่ใกล้นี่มันออกพุ่น
ตัวจูโอโทรทัศน์ตัวโอตีรถตัวพ่น
ลาบเนื้อ เอ้า นั่นดีเนี่ยเลย
เดี๋ยวนะนะ
อ๋ออันนี้
ไปจับหมูไม่มีรถนะ
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีนะครับก็ใส่ไปก่อน
ต้นหอมผักชีใส่
อ่า
แต่แต่บางบางเจ้าก็อาจจะใส่ทีหลังผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือ
ไป แต่ยังไม่ได้คน
อันนี้คือสูตรนันดีครับนันดีคือใส่ต้นหอมผักชีไปก่อน
ว่าแต่มาฟังไม่เห็นนะ
เดี๋ยว ตามไป
ตามไปก็คือกระเทียมกับ
กระเทียม
นี่ก็อู้
กระเทียมที่โขลกแล้ว
มะแข่น อ่ากระเทียมที่โขลกแล้วกับมะแข่นนะครับ
กระเทียมกับมะแข่น
ไม่
เพราะ
สอง
อ่
เลยนะ
อย่าง
ที่ตำไว้
า
อ๋อ
ตำตำละเอียด
ก็คือ
ไม่เดี๋ยวนะ
แล้วแล้วก็เอา
เอามาใส่
โรยโรยลงไป
ต้องอู้นี่นะ
แล้วก็เอาคนที่หลัง
อ่า
ตาย
เอามาใส่ลงไปแล้วค่อยมาคลุกทีหลังนะครับไม่ใช่ว่าคน
ยัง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 ไม่พอ
<laughs>
มันยังมันย่ำ
ยังเหลือ
ทำ
เหลืออยู่พริก
เราทำอะไรนะ
ป่นกับ เกลือ
อ่า
ยังไม่ทันได้ใส่เดี๋ยวใจเย็น
โอเคครับ
ใจเย็น เดี๋ยวใจเย็น
อ่า
เดี๋ยวตามไปด้วยพริกป่น
ตามไปด้วยพริกป่น
พริกป่น
อยู่ที่คนชอบนะครับถ้าพริกป่นตัวนี้คือว่าแบบ
เอาเอาเผ็ดก็ใส่เยอะ
ถ้าใส่เผ็ดก็ลำบากเข้าห้องน้ำครับแสบตูดแน่นอน
วิวิเขาน้ำไม่ไม่ทัน
แต่
เราไปตักตายไปตั้งมาฮะเนี่ยตายมา
แล้วก็ตามไปด้วยเกลือ
ตามไปด้วยเกลือนะครับเกลือ เกลือเป็นเกลือแถวบ้านผมนะครับแบบว่าเกลือบ่อ แม่นก็
หมออยู่แก้วนะ
เกลือบอกเกลือบอก
เกลือบ่อ บ้านผมมีบ่อเกลือนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนใจอยากมาเที่ยว
ไป
อัน
เกลือบ่อ
ไปมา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 
ไปไป ไป
โคกไปอย่างนี้
อ๋อจ้อนจ้อนจ้อน
เขาเลย เขาไม่รอมันเรา
ไปไป
อ๋อตอนนี้เขากำลังขาดขาดผงนัว
ไปปองชุด
แกให้
ผมว่าผมว่า
เออแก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 ให้เมียแก กำลังไปเอาอยู่
อะไรกันอะไรกัน
เอาไปเดี๋ยวนั้นนี่นี่
โอเจรอแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆครับ อันนี้ครับหน้าตาของลาบ อันนี้ขี้เพี้ยที่ที่เราต้มใส่ถุง ใส่ถุงเออ ใส่ถุงแล้วก็ใส่หม้อหม้อในต้มน้ำนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือน้ำจิ้ม ไอ้ตัวนี้คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหนังน้ำจิ้มหนัง
น้ำจิ้ม อ่า น้ำจิ้มหนัง
หนังเผา
แบบ สไตล์เหนือของพวกผมก็ ไม่จำเป็นต้องซีฟู้ดเนี่ยครับ คือว่าแบบเออ
กินแบบทั่วไป
อย่างนี้ก็เด็ดแล้วนะครับ
กินทั่วไป
นี่ครับ
กินแบบลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง มีนู่น
กินแบบลูกทุ่ง
มีไอ้ขาว กับไอ้น้ำตาลเอออยู่ด้วย
ไอ้เดียว ไอ้เดียวกัน
อันนี้ก็ลุง
จ้อน
อันนี้ก็
จ้อนคนเนี่ยจ้อนเนี่ยไปไหน จ้อนนี่
ไอ้เขาดอกหัวไปจุย
อ่า อันนี้ครับ
อันนี้ผงชูรส
อันนี้คือผงนัว
ผงนัว
อ่า ผงนัว ยัดเข้าไป
นิดนึง
อ่า
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยว
ไม่ต้องใส่เยอะประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ใส่เยอะเดี๋ยวแม่งขนร่วง
เดี๋ยวใส่เยอะ ไม่ใช่เดี๋ยวเขาหลุด
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวเข่าหลุดอ๋อ
เขาหลุดเลย
เขา
เขาหลุด
อ่า
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเขาหลุดเดินไม่ได้ขาเป๋ก็เดียว
ครับผม อ่าครับ
เดี๋ยวเขาแค่เขาแค่เขาแค่
อ่า
เดี๋ยวใจเย็น
ครับผมใจเย็นครับโปรดติดตามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดอ่ะ เอานี่เอานี่
เอาครับ ตอนนี้ก็มาถึงกันเวลาปรุงนะครับปรุงเอานันดิ
เอาเลย
จัดไปเลย
อ่ะ
มีเลือดมีอย่างไส้เหรอ
หมดแล้วเพื่อนนะหมดแล้ว
มีอย่างก็ อ๋อ นี่ครับนี่คือการปรุง ปรุงแต่งนะครับปรุงให้มันเด็ดนะครับปรุงให้มันอร่อย
รสชาติเข้ากันกลมกล่อม
อ่า
เดี๋ยวจะ ไม่เข้ากัน เดี๋ยวรสชาติมันจะจืด
นี่ครับ
ไม่รู้เหนือรู้ใต้อีก
น้อย น้อย
นี่ครับ
เดียวนี่
นี่ก็เป็นสวนผักผักสวนครัว นี่ก็ลุงกำลังจะ สอนวิธีการกรีดยางให้ผมอยู่ หายไปนานหลายปี ไม่ค่อยคล่องนะครับแต่ แต่ลุงเขาเซียนแล้วแต่ผมเนี่ย ผมแม่งแม่งเหมือนน้ำหนึ่งใหม่นี่ครับ ลุงผม ลุงเสิร์ชครับผม นี่ครับ กรีดมาปุ๊บน้ำยางไม่ใช่ว่าจะแม่งจะทะลักออกมานะครับมันคือแม่งก็ทยอยทยอยไหลเหมือนกัน นี่ครับ
พูดมาเยี่ยมตาแน่
แม่เข็มมาไหลไป
นี่คือ อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นยังไง
รสชาติ
อร่อยไหม
อร่อย
เอาชิมดิ
ชิมดูชิมดู
ตกมันหนาวเลย
ชิมดูชิมดูเชิญเชิญ ตัวตัวชิมดู
ดูตา
จิ้มไหมครับ
ชิมอะไรไปใส่ผงนัวอีกเนี่ย
ใส่
<laughs> เอาคนก่อนคนก่อนเอาคนคนให้มันเข้ากัน
เดี๋ยวจะไม่เข้ากัน
โอเค นี่ครับ
หมอไปนะ มาไป
นี่ครับ
รสชาติยังไง
แค่
เอารสชาติเป็นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณยังไม่ได้ชิมให้ผมดูเลยเออ
เชฟดู เชฟเดี๋ยวเชฟดูเชฟดู
รับแล้ว อ๋อ
อ่ะ
แซ่บอร่อย
แซ่บบ่แซ่บบ่ นั่นดิล้ำก่อนล้ำก่อน
ล้ำล้ำล้ำ
เอาลอง
ปูออกมาอย่างนี้
เป็นยังไง
ก็
โอเคเดี๋ยว
อาต้มน้ำมัน
เจ๋ว
เดี๋ยว
โอ้โหยกสองนิ้วเลยเหรอ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญ
เอา
อ่าเอาลุงลุงลุงให้ลุงมาชิมด้วย
เลย เอาเอาเชฟ
เอายกไป
เอาเลย เอาก่อน
จนหอมนาเนี่ยคุณแดง
อ่า
อืมอร่อย
อ่าโอเคครับ
อะไร
โปรดติดตามโปรดให้กำลังใจในการกดไลค์กด subscribe เพื่อให้กำลังกำลังใจของช่องสาระยืนยังเซด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไป เข้ากา